อ่าเอาเลยครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับโอ้ผม FreedomRocker ฮะเออวันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่จะมา เอ่อพูดคุยกันนิดหน่อยครับนี่บ้านผมครับบ้านอุ๊ยเห็นไหมตัวอะไรวะ ตัวอะไรอ่ะเฮ้ยมาดูดิเนี่ยครับวันนี้ผมรู้สึกทรมานทางร่างกายครับ จะบอกว่าเมื่อวานไปเล่นบาสมานะครับอื้อหือเป็นเล่นเล่นเล่นอื้อหือ มันพูดยากครับ จะบอกว่ามัน ทรมานมากเลยครับเล่นเมื่อวานนี้ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงมันไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ แต่มาอีกวันหนึ่งนะครับอืมต้องบอกได้เลยว่ามันโคตรทรมานเลยนะครับ ดูการหยิบปากกานี่เลยครับหยิบหยิบผิด โอ้โหอยู่ไหนวะเอออยู่นี่อ่าปากกาปากกาอ่ะบอก กดกดดีวะเออฮะ นี่เลยจะเป็น Review ปากกาแถวนี้ ไม่เอาไม่เอาไม่เอาครับ วันนี้นะครับจะบอกว่าปวดขาปวดขาปวดแขนปวดทั้งร่างกายนะครับ รู้สึกแย่มากเลยนะครับ ต้องบอกว่า <laughs> ช่วงนี้ไม่ว่างนะครับอืม ช่วงนี้ติดติดเรียนนะครับอืมออกคลิปไม่ค่อยได้นะครับไม่ค่อยว่างจริงๆนะครับเดี๋ยวผมก็ชดเชยกันวันหลังแล้วกันนะครับ <laughs> นะครับมาดู Angry Bird ซะหน่อยครับอื้อหือขอลุกก่อนลุกมันลุกลำบากขนาดนี้ ดูหน้าครับหน้า Angry Bird หน้าสวัสดีครับเออ อืมยังไงตัวใหญ่ไหม ใหญ่ไหมดูดิตัวใหญ่เปล่าเห็นไหมอืม Angry Bird ตัวแบบเริ่มเลยนะครับอืมตัวเท่าเกือบครึ่งเตียงเลย ไม่ถึงครึ่งเตียงหรอกประมาณหนึ่งส่วนสี่ของเตียงนะครับ อืมส่วนวันนี้ก็ โอเค พูดพูดคุยกันแค่นี้ อ่านั่งที่เดิมอ่ะ โอเคครับ ก็น่าจะประมาณ หลังยี่สิบแปดนะครับ อืมหลังสอบกับผมก็จะเริ่มออกคลิปนะฮะ แต่ตอนนี้ยังไม่ออกครับเพราะว่าไม่ได้ <laughs> ก็ที่บอกเมื่อกี้ติดสอบ สอบยี่สิบสามถึงยี่สิบห้านะฮะ โอเคครับงั้นเอาไว้ เจอกันคลิปหน้านะครับไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ